ครับอันนี้อันนี้เขียวหวานไก่
แกงเขียวหวาน เขียวหวานไก่
เนื้อเลือด
อ๋อเขียวหวานปลากายคือตัวนี้
มะเขือ อันนี้ครับสองตัวเลยครับ
ที่เป็น
ที่เราจะขัดไม่ได้เลย
ครับนี่นะครับ
เขียวหวานชิ้นปลากายกับเขียวหวานไก่
อ่า
วันนี้เลือกผัดชั่วคราวเพราะว่าคนได้ค่ะ
ใช่ไหม
กับข้าวก็ยังเหลือเยอะอยู่
ครับครับ
รับอะไรดีคะ
วัน
สองนี้สองอย่าง
มีต่างชาติด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
ต่างชาติมากินแกงเขียวหวานด้วยนะฮะ
โอ้พี่ยังเด็ด
ฮัลโหล
โอ้
ที่สะดวกเคี่ยวเลยนะ
มาแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาดูอ่าร้านร้านร้านชื่อร้านอะไรนะฮะ
ชื่อร้านแม่บุญช่วยค่ะเขียวหวานแม่บุญช่วย
แม่บุญ แม่บุญช่วยนะฮะอ่าเดี๋ยวเรามาดูมาทำเมนูนะ มาดูเชฟก้อยอ่าทำเมนูนะวันนี้เมนูอันนี้เมนูอะไรฮะ
ผัดหอยลายค่ะ
ผัดหอยลายนะ โอ้ต้นที่ทำอยู่อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นแกงแดงค่ะเกี่ยวเอ่อเป็นแกงมะเขือใส่หมู
แกงมะเขือใส่หมูนะ
ใช่เป็นแกงทางโคราชค่ะพี่
อ๋อ เมนูทางโคราชนะฮะ อันนี้เป็นหอยลายผัด ผัดน้ำพริกเผา
ใช่ค่ะ
ที่ใส่ไปนี่มีอะไรบ้างฮะ
เอ่อจะมีน้ำจะมีพริกเผาค่ะแล้วก็มีพริกแกงเผ็ด
อ่าพริกแกงเผ็ด
แล้วก็มีกระเทียมค่ะ
กระเทียมแล้วก็พริกพริก
แล้วก็มีพริกแดงปั่นหน่อยนึง
อ่าพริกแดงปั่นหน่อยนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าน้ำน้ำมัน
น้ำมันใช่ เราต้อง เคี่ยวแล้วก็เอาน้ำใส่ไปหน่อยนึงค่ะ
อืม
รอให้เดือดพักนึงค่ะแป๊บนึง
ครับ รอให้เดือดก่อนนะฮะ นี่ แกงหมูใส่มะเขือ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สูตรทางโคราชนะ
อันนี้ ทางโคราชค่ะ อันนี้ทานกับขนมจีนก็ได้ค่ะพี่แทนเขียวหวานได้เลย
อ๋อ ครับผม
อันนี้เรากำลังจะใส่หอยลายลงไปค่ะ
อ่าเดี๋ยวรอให้ พริกกงพริกแกงเคี่ยวนะฮะ
ใช่ค่ะ
ได้ที่นะ อ่าที่นี่ขายกี่วันครับที่นี่ขายกี่วัน
ที่นี่จะขายสี่วันค่ะ
สี่วัน
มีวันเอ่อวันจันทร์
ครับ
วัน วันพุธค่ะพี่แล้วก็วันพฤหัส
พุธ พุธพฤหัสเสาร์
แล้วก็วันเสาร์
อ่ามาสี่วันเลย
จ้ะมาทุกวันเลยค่ะ
อ่าพอดีตลาดปรับเป็นวันพุธอีกหนึ่งวันนะเพิ่มนะฮะ
ใช่ค่ะเพิ่มอีกหนึ่งวันเป็นวันพุธค่ะ
อ่า ตลาดตลาดกระต่ายมั่งคั่งนะฮะหรืออ่าตลาดเฮียเล็ก
เฮียเล็กบางแคค่ะเฮียเล็กตลาดนัดจ้ะ
อ่าครับผม กระต่ายมั่งคั่งนะ อันนี้ใช้หอยสดนะ
เป็นหอยลายสดค่ะพี่
อืม ครับสูตรที่ร้านนี้
ของเราสดวันต่อวันเลยพี่
อ่า
ยังเลื้อยอยู่เลย
ครับ บางร้านก็ลวกมาก่อนนะ
ค่ะ
แต่ร้านนี้ใช้สดนะ
ถ้าตัวไหนแตกเราก็จะเลือกออกให้เลย
ครับ ที่ร้านนี้มีกี่เมนูครับที่ทำอยู่
เอ่อ ยี่สิบค่ะยี่สิบยี่สิบเอ็ดแล้วแต่
ยี่สิบยี่สิบเมนูแล้วแล้วแต่วันนะอืมแต่วัน
ค่ะ ใช่
หลักหลักๆที่ร้านนี่มีอ่าเมนู sig signature ด้วยใช่ไหม
ค่ะเขียวหวานลูกชิ้นปลากายผัดเผ็ดหมูป่า
เป็น อ่า อ่าฮะ
แล้วก็ผัดนก
ครับ อ่าผัดนก
ผัดกบค่ะพี่ผัดปลาดุก
อ่าผัดกบเป็นอาหารแนวอาหารป่านะฮะ
ใช่ค่ะเป็นแนวอาหารป่า
อืม มีหลายอย่างนะฮะ
ผัดเผ็ดซะส่วนใหญ่เยอะเยอะอยู่
อ่าแต่ร้านนี้แกงเขียวหวาน
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีพวกเน้นแกงกะทิค่ะพี่
อ่านะฮะ
ใช่
เดี๋ยวก็ ทำไปขายไปนะครับ อ่า
เราใส่เครื่องปรุงไปค่ะพี่
มีมีมีอะไรมาครับเครื่องปรุง
มี น้ำตาลค่ะ
อ่าน้ำตาล
แล้วก็รสดีผงชูรสค่ะ
รสดีผงชูรสนะครับ
แล้วก็น้ำมันหอย
อ่าฮะ ต้องมีตัวช่วยหน่อยนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าน้ำมันหอยนะครับ
แล้วก็ซอสภูเขาทองซอสฝาเขียว
ซอสฝาเขียว
แล้วก็น้ำปลาค่ะพี่
อ่าน้ำปลา
น้ำปลาไม่ต้องใส่เยอะนะ
อ่าไม่ใส่เยอะ ใส่ให้เพื่อความหอม
เพราะว่ามันเป็นอาหารทะเลมันจะเค็มอยู่แล้วมันจะมีรสชาติเค็มของมันอยู่แล้ว
อ๋อ หอยนี่จะมีรสรสรสชาติของเขาอยู่แล้วนะ
ใช่ค่ะบางคนจะไปผัดเองอย่างเงี้ย
อ่า
ซัดน้ำปลาใหญ่เลย
อืม
ไม่ได้
ครับ
นี่เราก็รอให้มันอ่า
ครับต้องใช้เวลาหน่อยนะฮะเพราะว่าเป็นจำนวนมากนะฮะ
สิบโลค่ะพี่
เดี๋ยวครับอันนี้กี่กิโลครับเนี่ย
สิบโลค่ะ
สิบโลโอ้โห ผัดทีสิบโลเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
รอหน่อยนะ
ต้องรอใช้เวลาแป๊บนึง ตอนนี้เราเน้นลูกค้าอิ่มให้เยอะ
อ่าเยอะนะ
ค่ะ
นี่นะครับก็จะเป็นผัดเผ็ดกบนะครับแล้วก็นกนะครับ ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ฮะ
สี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบบาท
ค่ะถ้าเป็นแกงจะเป็นสามห้าค่ะ
อ๋อถ้าเป็นแกงน้ำจะเป็นแกงน้ำสามห้า
แล้วก็ ใช่ค่ะแต่พะแนงหมูจะเป็นสี่สิบ
อ๋อ
แล้วก็ จะเป็นถ้าเป็นพวกผัดจืดเนี่ยจะเป็นสามสิบบาท
อืมครับ
เราเน้นผัดสดทุกอย่างเลยพี่
ครับในน้ำสดทำเรื่อยๆนะฮะร้อนๆนะครับ
ร้านเราจะเน้นแบบว่าคนทำงานค่ะเลิกงานดึก
ครับ อ๋อแล้ว
สามารถไปทานได้ดึกๆเนี้ย
ครับ
ใช่
อืม ตามหลักแล้วนี่ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์งี้ก็คือกี่ทุ่มฮะประมาณ
สามทุ่มค่ะสี่ทุ่ม
อืมขายถึงสามทุ่มทุ่มเลยอ๋อ
แล้วแต่ ใช่ สามทุ่มประมาณสามทุ่มอะคนเริ่มซาเราก็จะเริ่มเคลียร์ของแล้ว
ครับ
แต่เราจะมีผัดตลอด
อืม ร้านนี้คือข้อดีคือผัดตลอดนะฮะ หมดผัดหมดผัดนะร้อนๆนะครับ มีกลิ่นหอมเลยนะ
แต่ร้านเราขายลายอ้วนมาก
นี่นะโอ้อ้วนนะครับ
อ้วนค่ะ สดมาก
สดมากเลย
แล้วเราจะใส่นมขั้นตอนสุดท้ายใช่
ใส่นมด้วยนะ นมคาร์เนชั่นนะ
ใช่ค่ะ
นมคาร์เนชั่น
เป็นนมสดค่ะ
ครับนมสด
ใส่ไปหมดกระป๋องเลย
ครับ
เพื่อความเข้มข้น
นี่คือกี่อ่ากี่โลนะเจ็ด
สิบโลค่ะสิบโลสิบ
สิบโล
สิบโล
สิบโลใช้นม
กระป๋องหนึ่ง
หนึ่งกระป๋อง
ใช่ ก็พริกเป็นพริกซอยค่ะใส่ประดับนิดนึง
อ่า ลูกค้านะ
ตอหมูครับ
กดไปได้แล้ว
ครับ สวยมากเลย ก็โหระพา
โหระพาค่ะพี่
ได้นกหมู
แป๊บนึงนะคะ
ไม่มีครับร้านผมไม่ได้ไม่ขาย ไม่ได้ทานเนื้อไม่ต้องขาย ไม่ได้ทานเนื้อก็ไม่ได้ขาย
อ๋อร้านนี้ไม่ขายเนื้อ
ไม่ทานเนื้อกันด้วย
ไม่ทานเนื้อเลยไม่ขายเนื้อนะ
อันนี้เป็นแกงแดงค่ะพี่ แกงหมูมะเขือจ้า
เสร็จแล้วนะ
เราถ่ายรายการอยู่
เสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
นี่เราถ่ายรายการอยู่
ครับผม
แป๊บนึงนะคะ ใช่
เรียบร้อยครับ
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรฮะ แล้วนะครับร้านนี้ มามาซื้อประจำใช่ไหมครับ ครับอ๋อเนี่ย อ๋อมาแล้ว
อันนี้เป็นลูกค้าประจำค่ะ
อันนี้ลูกค้าประจำผมเธอตักนกให้หน่อย
อ๋อลูกค้าประจำนะ
ได้ได้เดี๋ยวตักให้ นี่นะครับ
ลูกค้าเข้าเรื่อยๆนะครับ
ลูกค้าผมจะมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
เพราะว่าผมมาเอาข้าวแบบใหม่ๆตลอด
อ๋อเราทำข้าวใหม่ตลอด รับประกันครับร้านนี้ร้อนๆตอนนี้
รับประกันความสดใหม่ค่ะพี่
อ่าสดสดใหม่ๆนะครับ
นกที่อยู่นี่
นี่ครับหอยลายเพิ่งเสร็จเมื่อกี้นะ
เอาหอยลายใช่ไหม
อ้วนๆเลยเพิ่งเสร็จเมื่อกี้เลย
ไม่เอา
ร้อนเลย
กลับแล้วเหรอ
พี่ยังหอยลายเหรอคะ
นี่เท่าไหร่นะพี่
สี่สิบบาทค่ะ แล้วแต่ถ้าร้านเราถ้าหอยแพงเราก็จะขายห้าสิบค่ะ
อ๋อแล้วแต่นะฮะไปซื้อวัตถุดิบมา ถูกแพงนะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เลิกผัดชั่วคราวเพราะว่าฝนค่ะ กับข้าวก็ยังเหลือเยอะอยู่
ครับครับ
รับอะไรดีคะ แวะก่อนได้ค่ะ
บางทีมันตักแล้วขอบกระมังมันเปื้อนเงี้ย
เป็น signature ของร้านนะ
ครับอันนี้อันนี้เขียวหวานไก่
แกงเขียวหวาน อ๋อเขียวหวานไก่
เนื้อเลือด
อ๋อเขียวหวานปลากายคือตัวนี้
มะเขือ อันนี้ครับสองตัวเลยครับ
อ๋อ
ที่เป็น ที่เราจะขัดไม่ได้เลย
ครับนี่นะครับ
เขียวหวานชิ้นปลากายกับเขียวหวานไก่
อ่า
สามสิบห้าบาท
แกงเขียวหวานสามสิบห้าบาท
หมูป่าก่อนแล้วก็แกงแดง หมูป่าไม่เอาเอามาแกงนี่นะ
แกงแดงขายเท่าไหร่ ของพี่เจ็ดสิบบาท
วัน
And one of these. And the rice, yeah.
ของพี่สองอย่างนะคะเจ็ดสิบห้าบาท
มีต่างชาติด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ต่างชาติมากินแกงเขียวหวานด้วยนะ
โอ้พี่ยังเด็ด
ฮัลโหล
Hello.
Thank you.
เอาอะไรดีคะ
You have the YouTube channel?
อ่าคนคนชากังราว Channel.
Uh, you, you have channel?
ครับ
Yeah.
YouTube.
Uh, yeah. Can you can you give me? Yeah.
อ่า
What you want, sir?